สวัสดีค่ะพี่ๆ เพื่อนๆ บาสนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ ออกกำลังกายนะคะ ตั้งแต่ประมาณบ่ายสองบ่ายสามเลยนะคะสำหรับตัวบาสนะคะ ก็ออกกำลังกายของบาสก็จะเล่นโยคะบ้าง แล้วก็ ออกกำลังกายเฉพาะส่วน ดัมเบล แคทที่เบล อะไรแบบนี้นะคะ อ้าว แล้ววันนี้เรามาพูดเรื่องอะไร ออกกำลังกาย ใครๆก็ออกค่ะ วันนี้บาสจะมาบอกพี่ๆว่า ประเด็นแรกอะค่ะ ที่ทุกๆท่าน พี่ๆเพื่อนๆ เริ่มต้นที่จะลดน้ำหนักอะค่ะ จุดแรกเลยอะค่ะ ที่ลดน้ำหนัก รู้สึกว่า เอ้ย ฉันไม่ไหวแล้วแบบอ้วนแบบน่าเกลียดมาก อ้วนเหนื่อย อ้วนแบบคุณภาพชีวิต ไม่ดีเลยอะค่ะ อยากทราบว่าพี่ๆเพื่อนๆอะ ความรู้สึกตอนนั้นอะค่ะ ครั้งแรกเลยอะค่ะ จุดเปลี่ยนวิกฤตในเรื่องการลดความอ้วน คืออะไรกันคะ? ค่ะ สำหรับตัวบาสก็คือ หนึ่งเลยค่ะ บาสต้องไปแข่งว่ายน้ำนะคะ ให้หน่วยนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ปีที่แล้วต้นปีเลยค่ะ ก็ เข้าคอร์สนะคะ แล้วก็ ไปฝึกว่ายน้ำกับโค้ชนะคะ เป็นเวลา สาม เดือนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็น้ำหนักก็ลงมาเกือบ สิบ กิโลเลยค่ะ ก็ จำได้นะคะ ครั้งแรกที่บาสอะเริ่มต้นในการลดน้ำหนักนะคะ ก็คือ บาสรู้สึกเหนื่อยมากนะคะ ตอนนั้นหนักประมาณ เจ็ดสิบสอง กิโลได้นะคะ แล้วก็ เอ่อ ถ้าจะมาพูดว่า ก่อนหน้านี้อีกก็คือช่วงที่บาสยังทำงานเช้าบ่ายดึกอะนะคะ บาสเนี่ย เวลาทำงานก็ดูคนไข้นะคะ แล้วก็เดินใช้เท้าใช้ขาเยอะเลยค่ะ แล้วก็นั่งเขียนนะคะ อาการของคนไข้บนโต๊ะนะคะ ส่วนใหญ่เลยก็จะ นั่งนะคะ แล้วก็เขียนงานนะคะ ดูคนไข้อาการเปลี่ยนแปลงต่างๆ บนโต๊ะทำงานนะคะ บน station นะคะ แล้วก็ ดูคนไข้ตามเตียงต่างๆ ทั้งยืนและก็นั่งเป็นหลักเลยค่ะ สิ่งสำคัญที่ทำให้บาสรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วนะคะ ควรจะลดเลยนะคะ คือคุณภาพชีวิตของบาสอะค่ะ ไม่ค่อยดีนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือ นั่งบนพื้นไม่ได้ค่ะ พี่ๆเคยเป็นกันไหมคะ ที่ว่านั่งบนพื้น ขัดสมาธิ นั่งสวดมนต์โดยไม่ต้องใช้เก้าอี้ ไม่ได้เคยไหมคะ ค่ะ บาสเป็นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าขนาดเด็กกว่าเรา หรือว่าคนแก่กว่าเราอายุ หกสิบ กว่าก็คุณยายคุณย่านะคะ ก็ยังนั่งบนพื้นได้ แต่ทำไมบาสอายุแค่ สามสิบ กลางๆนะตอนนั้นน่ะนะคะ นั่งไม่ได้นะคะ นั่งได้เฉพาะบนเก้าอี้ห้อยขาแบบเก้าอี้สำนักงานอย่างเดียวเลยนะคะพี่ๆ พอลงไปนั่งพื้น เวลาที่ว่าไป อ่า ไปวัดนะคะ ก็นั่งไม่ได้เลย รู้สึกทรมานมากเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ คือความรู้สึกก็คือนั่งบนพื้นไม่ได้นะคะ อันดับต่อไปก็คือเวลาทำอะไรอะค่ะ เช่นขึ้นชั้นสองนะคะ ไปบนตึกประชุมอะไรแบบนี้ค่ะ ก็รู้สึกเหนื่อยมากเลยค่ะ ไม่สามารถที่จะเดิน คือเดินต้องหยุดพักอะค่ะ แบบนั้นเลยนะคะ เรารู้สึกว่าเราหอบ เป็นกันไหมคะ? ค่ะ แล้วก็อันที่สามคือพอดีที่บ้านนะคะ คุณแม่เป็นคนออกกำลังกายนะคะ ก็เลยเป็นบุญนะคะ ที่ทำให้บาสอะติดนิสัยในการออกกำลังกายจากคุณแม่คุณพ่อนะคะ ก็ไม่ได้มากแต่ก็ทำได้เรื่อยๆนะคะ ทีนี้ก็คือพอออกกำลังกายเนี่ยก็ส่วนใหญ่มักจะเป็นการเดินนะคะ ก็เดินได้สักพักหนึ่งก็ไม่ไหวค่ะ รู้สึกเหนื่อยมากเลย เป็นกันไหมคะ?